ท้องยังไงให้ไม่อ้วนกินยังไงให้ลงลูกแต่ไม่ลงแม่ ตอนนี้นะคะเนยก็อยู่ที่ไตรมาสที่ 3 แล้วนะคะ น้ำหนักของลูกก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดีมากนะคะ ท้องยังไงให้ไม่อ้วนกินยังไงให้ลงลูกแต่ไม่ลงแม่คำตอบก็คือเราต้องกินให้ถูกต้องค่ะ เข้าใจเรื่องสารอาหาร สิ่งที่คุณแม่ต้องการและลูกต้องการระหว่างตั้งครรภ์นะคะ 3 สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือ 1 เรื่องโภชนาการ 2 วิธีการกิน 3 เรื่องวิตามินและแร่ธาตุนะคะอันดับแรกที่เนยจะพูดถึงนะคะ ก็คือเรื่องโภชนาการค่ะ กินให้ครบ 5 หมู่เนยจะเน้นที่คุณภาพของอาหารนะคะ มากกว่าปริมาณอาหารค่ะ อย่างแรกเลยที่สำคัญมากสำหรับคุณแม่แล้วก็ลูกนะคะ ก็คือโปรตีนค่ะ เราควรกินโปรตีนให้ได้ 1.2 ถึง 1.5 กรัม ต่อน้ำหนัก 1 กิโลค่ะ วิธีคำนวณนะคะ ก็คืออย่างเนยก็จะเอา 1.2 คูณกับน้ำหนักตัวของตัวเองตอนนี้ค่ะ เราก็จะรู้ว่าเราควรจะกินโปรตีนที่ปริมาณเท่าไหร่นะคะ ส่วนโปรตีนที่เนยเลือกกินนะคะ ก็จะเป็นโปรตีนที่ lean เช่นปลาแซลมอน เนื้อสัตว์ต่างๆ ที่ไม่ติดมันค่ะ เนื้อสัตว์ที่ไม่ process นะคะ ต่อมาเนยจะเลือกทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนค่ะ เช่นพวกข้าวกล้อง มันโฮลวีตข้าวโอ๊ตคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลของคุณแม่ได้ดี ช่วยให้เราเนี่ยไม่เหนื่อยง่ายแล้วก็ไม่อ่อนเพลียด้วยทำให้เราเนี่ยกินอิ่มแล้วก็ไม่กินจุกจิกเกินไปต่อมานะคะที่สำคัญมากเลยก็คือ good fat ค่ะ เช่นอะโวคาโดแซลมอน olive oil ไขมันชนิดดีเหล่านี้นะคะ คือจะมีประโยชน์ต่อลูกมากๆ ก็จะช่วยไปพัฒนาสมองของลูกนะคะ จอประสาทตานะคะ ช่วยให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้สมดุลขึ้น แล้วก็ยังช่วยดูดซึมวิตามินที่คุณแม่ทานเข้าไปได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพวกไฟเบอร์ผักผลไม้ต่างๆค่ะ เนยจะเลือกทานผักผลไม้ที่ไม่มีปริมาณแคลอรี่สูงจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่มีปริมาณน้ำตาลมากจนเกินไป เช่นพวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ ซึ่งมีวิตามินและธาตุที่ดีต่อลูกแล้วก็คุณแม่ด้วยค่ะ ส่วนผักนะคะเนยก็จะเลือกทานผักสีเขียวเข้มค่ะ อย่างเช่นพวกบรอกโคลีผักโขมนะคะ ผักบุ้ง ผักพวกนี้นะคะ ก็จะมีโฟเลตจะไปช่วยป้องกันความผิดปกติของสมองของลูกแล้วก็กระดูกไขสันหลังได้ค่ะต่อมาอย่างที่ 2 ที่เนยจะพูดถึงนะคะ ก็คือวิธีการกินค่ะจะไม่กินเผื่อลูกจนเกินไปค่ะ ในช่วงไตรมาสแรกจนถึงไตรมาสที่2นะคะ คุณแม่สามารถทานได้แบบปกติโดยไม่ต้องเพิ่มแคลอรี่เลย เน้นไปที่ปริมาณสารอาหารมากกว่าปริมาณแคลอรี่นะคะ แล้วในช่วงปลายไตรมาสที่ 2 ถึงไตรมาสที่ 3 นะคะ เราค่อยเพิ่มปริมาณแคลอรี่ประมาณ 300 กิโลแคลอรี่ต่อวันค่ะ ซึ่งการเพิ่มปริมาณแคลอรี่ประมาณ 300 กิโลแคลอรี่ต่อวันเนี่ยก็จะเข้ากับโยเกิร์ตหรือไม่อกไก่แค่ 1-2 ชิ้นเท่านั้นเองนะคะ อย่างที่3เนี่ยก็คือเรื่องของวิตามินและแร่ธาตุค่ะ นอกจากวิตามินและแร่ธาตุที่ได้จากอาหารที่เราทานเข้าไปในแต่ละมื้อนะคะ เนยก็จะกินวิตามินเสริมเข้าไปด้วยค่ะให้แน่ใจว่าลูกได้รับสารอาหารครบถ้วน วิตามินที่เนยกินนะคะ ก็จะมีโฟลิกหรือโฟเลต iron แคลเซียม วิตามินดี DHA แมกนีเซียม โคลีน B C แล้วเนยก็จะทานโปรตีนเสริมนะคะ ในวันที่เนยรู้สึกว่าเนยกินโปรตีนไม่พอค่ะ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ พยายาม active อยู่ตลอดเวลาค่ะ อย่างเช่น อาจจะโยคะพิลาทิส หรือว่าเดินเล่นอยู่ในบ้านหรือข้างนอกก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ วิธีที่เนยทานยังไงให้ไม่อ้วนนะคะ แต่ว่าลูกเนี่ยแข็งแรงค่ะ ตอนนี้นะคะเนยก็อยู่ที่ไตรมาสที่ 3 แล้วนะคะ น้ำหนักของลูกก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดีมากนะคะ ใครนะคะที่มี trick อย่างอื่นหรือวิธีการดูแลระหว่างตั้งครรภ์นะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ๆนะคะ